นักข่าวมาหมดครับ
มาทุกช่องเลย
มาทุกช่อง
ทุกสำนัก
สวัสดีครับ
นะครับก่อนที่จะเข้าสู่ บริเวณพิธีการสู่ขวัญ นะครับ
ตังธัมมังอภิปูชยังนะมา มิสรัชชังสั
ท่าน ท่านสมรักมาถึงแล้วนะครับ เป็นการบรรเลงเพลง จากวงกลองยาว
เจ้าหลายพี่น้อง
คุณจะบอกว่าดาววี
คือทั้งเจ้าเบาเนี่ยครับ อยากมาเป็นแผ่นทองเดียวครับทั้งเจ้าสาว
ครับ
อืม
เราบอกได้ว่า
เอาไว้จังไรอยากเจ้าหลายแท้ใช้ผู้งามเป็นไหนเจ้าสาวน่ะ
เบิดเมียงมัน
แม่นบ่
ปล่อยโตวันนั้นได้ได้ครับ
ขวาง พุทธังภะคะวันตังอภิวทา ในเคหา
ไว้ที่พานบายสีหรือโถของเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้นะครับ ก็เป็นนะครับจำลองการแต่งงานจริงๆเลยมาร่วมพิธีในวันนี้นะครับ พืชพันธุ์ต้นไม้นานาชนิดนะครับท่านจะสังเกตเห็นบริเวณต้นไม้จะมีชื่อต้นไม้แล้วก็สมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดานะครับเป็นโครงการ อนุรักษ์
อย่างที่นายกศรีกวนพูดเมื่อสักครู่นี้ ตอนผมลงรถเนี่ยผมก็ถามท่านนายกบอกไอ้ท่านนายก ไอ้อึ่งเนี่ยพอมันไข่ออกมาแล้วเนี่ย นะมันเป็นตัวอะไร นะไอ้กบเนี่ยก็พอจะรู้หรอกนะฮะว่าเราเรียกกันว่าพวกนะฮะแล้วอึ่งเนี่ยพอมันออกลูกมาตัวเล็กๆเนี่ย นะ มันเรียกตัวอะไร นะครับ ท่านนายกก็บอกว่าพวกเหมือนกันใช่ไหมฮะพวกเหมือนกัน เพราะตอนนั้นมันคงแยกไม่ออกกันนะว่าไอ้ตัวเล็กๆเนี่ย นะมันเป็นลูกกบลูกเขียด นะลูกอึ่งอ่างขออนุญาตอาจจะรวมลูกคางคกเข้าไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะจนถึงจนถึงลูกอึ่งนะเอาเป็นว่าเราก็จับมารวมๆกันแล้วก็กิน นะเราก็ทำหมกเรียกว่าหมกฮวก นะฮะ ต่อไปนี้ท่านนายกก็จะบอกว่าคนหนองคาเนี่ย นะก็จะกินแต่เฉพาะสัตว์ที่มันวัยโตนะโตเต็มวัยเราจะไม่กินสัตว์ที่มันเป็นสัตว์วัยอ่อนนะเพื่อที่จะได้เกิดความอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่จะชื่นชมต่อไป
แต่ระดับปฐมวัย จนถึงทุกระดับนะครับ
สำหรับปีนี้ได้เท่าไหร่ก็ครับผม
ปีนี้ครับห้าสิบล้านครับ
ห้าสิบล้าน
ครับผมทองยี่สิบบาทครับ
ครับ
นะครับเป็น
ที่สุดในโลกนะปกติถ้าเป็นจดทะเบียนสมรสคนก็จะเป็นท่านนายอำเภอ วันนี้เป็นการจดทะเบียนสมรสอึ่งแล้วก็สัตว์น้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะก็ได้รับเกียรติให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นนายทะเบียน
ครับครับ
คนยิ่งใหญ่นะครับ
สามสองหนึ่ง
ห้าสี่สามสอง ขอเสียงปรบมือนะครับ โอ้โหพิธีการนะครับบ่ธรรมดาครับเท่า
เจ็ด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  จบจบเจ็ด ทดสอบ เจ็ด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 
อึ่งปล่อยเต่าปล่อยสัตว์ลงสู่ธรรมชาติแล้ว
ร่วมพิธี ลงนาม
โย ชัยโย ชัยโย สาธุ